สวัสดีครับ Dummy_Channel ครับ คลิปนี้นะครับผมอยู่ในครบุรีนะครับ ผมขับรถมาเรื่อยเนาะตอนนี้ไม่รู้ว่าถึงหมู่บ้านอะไรเนาะแข็งใสเรื่องครับ นี่ครับ <laughs> พอดีอากาศร้อนเนาะเห็นร้านน้ำแข็งไส น้ำแข็งไสเรื่องครับ นี่เป็นร้านเล็กๆเนาะใครอยู่กับบ้าน ไม่รู้ว่าหมู่บ้านอะไรเนาะเดี๋ยวผมดูกันแป๊บนึง อ๋ออยู่ตำบลแชะอยู่นะครับตอนนี้ เอายายแถวนี้เขาเรียกหมู่บ้านอะไรครับ
บ้านน้องคำป้อมแต่ว่าเป็นหมู่บ้านย่อย แต่ว่าเรียกเล่นก็ด่านมะม่วง
อ๋อ ด่านมะม่วงเนี่ยครับ เอาแล้วเมื่อกี้ผมผมเข้ามาเห็นเขาเขียนว่าอะไรนะโนนมะค่าหรืออะไรหนองมะค่า
ผ่านมาน้องคำป้อมนะ
หนอง แล้วผมมาจากทางนี้ไงเขาเขียนว่าหนองมะค่าอะไร
น้องมะค่า แล้วน้องตะข้อ
อ๋อหนองมะค่านี่คือมาถึงปุ๊บเลี้ยวซ้ายไปนู่นเนี่ย
น้องตะข้อมันจะเลี้ยวไปนู่นเลยเลี้ยวขวา
อ๋อครับ
แต่จะเลี้ยวลงไปนู่นก็คือไปอำเภอครบุรี
ครับผมก็มาจากแชะนั่นแหละ ผมอยู่ในแชะ แต่นี่ก็ยังอยู่ตำบลแชะอยู่เนาะ
จ้ะ
นี่ครับแข็งใสแบบบ้านๆเลย ใช้ได้กี่อย่างครับเนี่ย
สามอย่างขนมปัง เฉาก๊วย ลูกชิด
มีมันไหมไม่มีมันนะ
ไม่มีมัน
ผมเอาเอาลูกจาก เฉาก๊วยแล้วก็วุ้นมะพร้าวนะครับ
ไปใส่ถุงที่ไหน
ใส่ถ้วยกินนี่แหละครับ ขออนุญาตถ่ายเลยครับ ถ่ายถ่ายไปตั้งนานแล้วค่อยขอ <laughs> บรรยากาศแบบบ้านเองเนาะ
จ้ะ
ถ้วยจักบาทเลยยาย
สิบบาทจ้ะ
ถ้วยสิบบาทนะใส่ได้สามอย่างครับ เอ้าเด็กน้อยมันไปโรงเรียนกันเนี่ย
ศูนย์ปิดไป
ปิดเทอมแล้วเนี่ย
เขาไปเที่ยวนำเด็กไปเที่ยว
อ๋อ เขาพาเด็กไปเที่ยวเอาสองคนนี้ขึ้นไม่ไปเขา
อันนี้คนนี่อยู่ป สี่ใช่ไหม
อ๋อเด็กโต
เขามาให้ไปไปแต่แค่อนุบาล
อ๋อครับ
อนุบาลก็
เมื่อกี้ยายทำอะไรกันอยู่ทำปุ๋ย
ทำแม่ขนดินให้ลูก ลูกสาวมันจะขายน้ำแข็ง เลยไปปรับดินให้เขา
ก็ไหนครับ
หลานสาวปิดเทอม
ตรงนั้นน่ะเนี่ย
จ้ะ ยายก็จะ ละขายไง
อ๋อ
จะเข้าสวน
เข้าสวน
จ้ะ
ให้หลานขายเนาะ
ให้หลานขายหลานปิดเทอม
ครับ
ให้เขาหาเงิน ไปโรงเรียน
ว่าแต่จริงถ้ามาโนนมะขามป้อมเมื่อกี้ก็
จ้ะบ้านหมู่ใหญ่
แล้วผมผมดันที่แรกผมไปถึงโนนมะขามป้อมไงแล้วผมย้อนกลับไปคืน
<laughs>
อ๋อแต่ถ้าถ้าตรงมามันก็มาออกนี่ใช่ไหม
ออกนี่ไปถึงนนตะข้อนนนตะข้อก็ออกหนองมะค่าหนองมะค่าก็ไปพนานหนองหินขาครีม
อ๋อ พาราหนองหิน
ขาครีม
ที่มันจะบอกทางนาลากใช่ไหม
ใช่อรพิม
อ๋อมันวนไปออกนู่นเนาะโอ้เข้าใจละเข้าใจละ
จ้ะ
ผมผมไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่แถวบ้าน
อยู่ไหน
ผมอยู่ในแชะเลยครับตลาดแชะแต่ผมไปอยู่กรุงเทพนานแล้วครับ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
บางทีเขาบอกหมู่บ้านมาก็เมื่อวานเขาบอกประดูงาม ประดูงามอยู่ตรงไหนเนาะเขาบอกเขาบอกมาบโกเอองั้นนะรู้อยู่
มัน มันมีหลายชื่อ
ครับครับ
ด่านน้ำม่วงนี่ก็มีหลายชื่อป่าละงามเขาก็เรียกด่านข้างตายก็เรียก
อ๋อหลายชื่อ
บุกถินก็เรียกแต่ผลทุดท้ายมาเอาด่านน้ำม่วงเป็นต้นม่วงมา
ตกอ๋อตกลงตรงนี้ด่านมะม่วงเนาะหลายชื่อ
มีมีหลายชื่อเพราะว่าคนแก่เขานำเขามาอยู่
ครับ อ๋อไอ้นายสั่งอะไรกันนะ
เอาไหมเนี่ย
เธอสั่งอะไร
ใส่ถ้วยใช่ไหม
ถ่ายบรรยากาศ ยายใส่น้ำแข็งครับ
ใส่ถุงไหม
ใส่ถุงไม้นั่งกินนี่เลย
ครบมาเนี่ย
บรรยากาศ หกเรียบอัด
สีแดง ว่าพี่แนนขายจะกินของพี่แนนไหม เอา ยายจะให้พี่แนนขายด้วยดิ ขายลูกชิ้นด้วย หวานไหมจ๊ะ หวานไหม
พอดีครับ กำลังดี หวานเย็นๆ
จะกบมาใช่ไหมนี่
มึงกินไหม หนักไปพี่จัง ไม่ไม่ใส่
ให้หมู
ร้านยายจะให้หลานสาวขายเนาะ
จ้ะ
มาช่าไปเนาะ
<laughs> หลานสาวจะขายวันขายวันเสาร์นี่แหละ
ปิดเทอมเนี่ยครับ
ปิดเทอม
เรียนกันไหนครับเนี่ย
เรียนอรพิมพ์
อรพิมพ์
มาแล้วนะ <laughs> พูดถึงก็มาแล้วสงสัยปิดอ่ะ
อรพิมพ์อ๋อโรงเรียนที่ครูก้าสอนใช่ไหม
ใช่
ก็ครูก้ารุ่นเดียวกับผมหมู่กันเรียนเรียนอยู่ม.ปลายเรียนด้วยกัน
เรียนกับครูก้าครู จันด็อก จันด็อกแล้วก็จานแม่อะไรเนาะ
ถือว่าไฟเท่
สีไรหมูลูก
เห็นไหม เห็นดัมมี่ไหมเนี่ย แหมบรรยากาศนั่งกินนะ แล้วบรรยากาศได้ไหน <laughs> ไม่ต้องอายหรอก เขินกล้อง
โอ้โห เดี๋ยว
ตั้งกล้องครับ อาจจะย้อนแสงนะหน้าดำปีเลย
ไหนใส่ถุงไหมลูก
ใส่ถุงไหมนะ
ใส่ถุงด้วยใช่ไหม
เหนียว กูเห็นแล้วกูเดินมาอยู่
ดูบรรยากาศไม่ค่าใส่น้ำแข็งนะ
มีค่าแก่
<laughs>
<laughs> กี่ถุงถุงเดียวนี่
เอาไหนไม่ค่าใหม่มาขายตัว พอดีเลยเนี่ย ดูซิคูก้า มันเลือกเร็วเขาสอบกันเนี่ย
โศกโศกเซตนะมั้ง ว่า คนหนึ่งก็ไปโต๊ะจีน หลานชายไปโต๊ะจีน หางานทำ
ไอ้นี่มันอะไรอะ
เอาไปทำกับเขาเนี่ย
จ้ะเป็นลูกจ้างเขาวัน หกร้อย
ไม่ได้หลายด้วยนะ
หกร้อยก็ไปขึ้นของเมื่อเช้านี่
ได้หลายก็โรงงาน
กลางคืนก็ประมาณหกทุ่ม
อ๋อ
กลับบ้านก่อนตีหนึ่งพอดี
ครับ
กลับถึง
ก็เหมือนเขารวมค่าล่วงเวลาค่าอะไรด้วยเนาะ
จ้า
อ๋ออากาศร้อนๆเนี่ย กินน้ำแข็งไสสดชื่นเลยนะ ก็อย่างนี้น้องเขาต้องขี่มอเตอร์ไซค์มาจากไหนทางพนาหนองหินเนี่ย
พนาหนองหินออกมาจาก พนาหนองหินออกมาซามาค่ามาค่านี่มาโนนตะโคกเข้ามานี่เลย
มาจากโรงเรียนเหรอเนาะ
จ้ะ
ไม่ต้องเข้าในแชะใช่ไหมครับ
ไม่เข้าก็ได้เข้าก็ได้ไม่เข้าก็ได้ ออกคนละพิมพ์ออกนั่นเลยถนน
เอาใส่ถุงแบบนี้เนี่ยมีหลอดด้วย
จ้ะ
จริงตำบลแช่มันกว้างเนาะ
จะเป็นเขาว่าจะขึ้นเทศบาลเนี่ยเนี่ยใน ต่อไปจะเป็นเทศบาล
เอาไม่ค่าไม่มาใส่น้ำแข็งจะถ่าย
ถึงบ้านพวกเขาห้องกันเนี่ย
เอาเมื่อกี้เห็นมาสองคน
สองคนกับหลานคนหนึ่ง เป็นสาม
ที่ใส่น้ำแข็งแบบคลาสสิกเนาะสมัยนี้เขาใช้แบบเป็นเครื่องเนาะ
แต่หลานมันมีหมุน ใช้หมุน
อ๋อ ใช่หมุนเอา
ใช้หมุนเอาใส่
อ๋อ
น้ำแข็งหลอดก็หมุน
แต่ให้ยายขายยายใส่เอา
แต่ยายขายเนี่ยยายจะใส่เอาเพราะว่าออกกำลังแขน
อ๋อครับครับแต่ผมว่าอย่างนี้คลาสสิกดี
<laughs> ออกกำลังแขนไปด้วย แต่ให้เขาใส่ยังไงเขาใส่ไม่เป็น
ครับ
เขาจะ
อ๋อใส่ไม่เป็น
มีเครื่องปั่นจ้ะ
มีเครื่องทุ่นแรงนะสมัยนี้
เครื่องทุนแรง แต่ยายถนัดแบบนี้
หมดแล้ว
ให้เขาใส่นะเขาใส่ไม่เป็นนั่น
<laughs> จะหลุดมือนะ
<laughs> เดี๋ยวเขารุดมือลงดิน
นี่นี่แม่ค่ะ ลูกศิษย์ครูก้าเนี่ย นี่รุ่นเดียวครูก้าได้เนี่ย <laughs> อ๋อจะสั่งน้ำแข็งให้แม่ค้าใส่เนี่ย ใส่ไหมเนี่ย
จะสั่งน้ำแข็งเนี่ย
<laughs>
ให้แม่ค้าใส่ให้ดู
ใส่เป็นไหม ไม่เป็น <laughs> ใช่แต่เครื่องใช่เป็นแต่เครื่องเนี่ย วันนี้เขาสอบใช่ไหม
ไม่ไปตามงานเฉยๆ
อ๋อไปตามงาน สอบเสร็จแล้วนี่ก่อน
สอบเสร็จแล้ว
อ๋อเสร็จแล้วตามงานนะ นะครับลูกศิษย์เพื่อนผมนะครับ เพื่อนผมเป็นครู สอนหนังสือก็สบายแล้วนะ ไอเรายังเล่ร่อนอยู่เลย <laughs> เล่ร่อนถ่ายคลิปไปเรื่อยเปื่อยเลยนะ
จานก้า
ก็
ลูกพ่อจอย ชอบเป็นไก่ชนเนี่ยนะ
ครับ ว้าสมัยก่อนสมัยเรียน ไปกับผมสองคนตีดัมมี่ยันสว่างอะ ไปชุดนักเรียนกันเนี่ย สองคนใกล้ๆ ครับบรรยากาศร้านน้ำแข็งไสนะครับบ้านๆนะครับ บ้าน อะไรนะหนองมะม่วง
โนน
โนนมะม่วง <laughs> อ๋อ
โนนก็ได้ด่านก็ได้เรียกด่านนะข้องนี้ด่านนะม่วง
ด่านด่านมะม่วงนะครับผมตำบลแชะอำเภอครบุรีครับ
จะมีพระใหญ่อยู่ลงตรงนั้นจะสวย
ครับครับผมเมื่อกี้ผ่านมาตรงพระใหญ่ ก็ฝากเพื่อนกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ Dummy_Channel ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ มะม่วง ถ้าเลยไปนู่นเป็นหนองมะค่า
ค่าน้องมาค่าน้องมาค่าก็ พนาน้องก็ไปนาดี
อะไรอยู่ไม่รู้จำไม่ได้ ผ่านอะไรมาด้วยไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ยังผมมาจากหัวลาด ไปหัวลาดเราผมก็เลี้ยวไป โนนมะขามป้อม เราผมก็ย้อนออกมาคืนเลยมาตรง พอดีตรงตรงนั้นมันมีแยกไงผมก็เลยไปทางโนนมะขามป้อมก่อน พอเข้าโนนมะขามป้อมผมก็วกออกมาคืน ใช่ไม่ใช่ไม่แต่ผมวิ่งเข้าในหมู่บ้านโนนมะขามป้อมเลยไง แต่ผมไม่ได้เลยมาแต่ถ้าเลยโนนมะขามป้อมมาก็มาถึง ผมก็ดันย้อนกลับคืน